จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หกจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามหลักที่ห้าและหลักที่หกออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก หนึ่ง สาม เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ดฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกหนึ่ง สาม เจ็ด ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลในหลักใดออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สองและหลักที่หกนะคะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลข รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก แปด แปด ห้า แปด แปด ห้าฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกแปดแปดห้า ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลในหลักใดออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามหลักที่สี่และหลักที่หกออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก เจ็ดสี่เจ็ด เจ็ดสี่เจ็ดไฟครั้งนะคะรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกเจ็ดสี่เจ็ด รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลขที่ออก หก ศูนย์หก ศูนย์ฝ่ายกลางนะคะรางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลขที่ออกหกศูนย์ รางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลเลขท้ายสามตัวสองศูนย์ห้าหกเก้าศูนย์ สองศูนย์ห้าหกเก้าศูนย์ฝ่ายครั้งนะคะรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลขที่ออกสองศูนย์ห้าหกเก้าศูนย์โดยที่รางวัลที่หนึ่งมีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองรางวัลเลขที่ถูกรางวัลคือสองศูนย์ห้าหกแปดเก้า สองศูนย์ห้าหกแปดเก้าและสองศูนย์ห้าหกเก้าหนึ่ง หนึ่ง